คลิปเบื้องหลังลิซ่า Coachella มาแล้วนะคะ ใครยังไม่ดูนะคะ ไปดูช่องค่ายก่อนเลยนะ ขอ recap กันหน่อยค่ะทุกคน ครั้งนี้นะคะทำคลิปเบื้องหลังมาให้ดูตั้ง 4 นาทีครึ่งค่ะ อยากจะร้องไห้นะคะ ความยาวกำลังดีเลยอะ่ะ จริงๆอะอยากให้ยาวกว่านี้ก็ได้นะ คนก็ดูนะคะทุกคน เมื่อก่อนนะสั้นเกินอะ2 นาทียังไม่ทันได้หวีดอะไรเลยจบแล้วนึกว่า teaser ค่ะ ครั้งนี้นะคะขอชมทีมตัดต่อก่อนเลยนะทำดีมากๆก่อนเข้าเบื้องหลังจริงๆอะทุกคนตัดดีมากเกริ่นนำได้แบบเลิศสุด feel หนังอะไรอย่างนี้เลย มีการใส่ sound ฟ้าร้องอะไรต่างๆนะคะ ดีมากเลยค่ะ และซีนที่รู้สึกแบบประทับใจกลายเป็นซีนนี้อะแก ตอนแดนเซอร์นะคะล้อมวงกันอะแล้วชอนพูดอะมันแบบ impact ดีนะ ให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างที่จะปลุกใจค่ะ ก่อนที่จะขึ้นเวทีแสดงนะ เพราะว่าเราแดนเซอร์เนี่ยที่ซ้อมกันมาอย่างหนักเนี่ยไม่ใช่แค่มาเพื่อโชว์ทำงานได้เงินแล้วก็จบกันไปนะคะ แต่มันคือความฝันมันคือประสบการณ์ค่ะของแดนเซอร์แล้วก็ทีมงานทุกคนไม่ใช่แค่ลิซ่าคนเดียวนะ ซึ่งมันดีมากๆเลยนะคะ ที่มีฉากนี้มันค่อนข้างที่จะซึ้งนะ ต่อมาค่ะ อันนี้คือขำเล็กๆนะ ตอนที่ชอนเนี่ยมาขิงใส่ลิซ่านะคะถึงความอลังการแล้วดูคนข้างหลังสิทุกคน คือมองชอนพูดแล้วแบบมองหน้าลิซ่าด้วยเพื่อจะรอดู react ของลิซ่านะคะ เพราะว่าชอนเนี่ยส่งมาขนาดนี้แล้วอะลิซ่าต้องแบบว้าวว้าวว้าว amazing เลย แต่ว่าลิซ่านิ่งค่ะ หรือว่าอาจจะว้าวแบบ delay หรือเปล่า แต่ว่ากล้องตัดอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วอีกซีนหนึ่งค่ะที่ชอบเป็นพิเศษเลยคือตอนก่อนที่จะออกไปโชว์ค่ะลิซ่าดูตื่นเต้นนะ แต่เก็บอาการอะเก่งมากเลยนะ ดูเป็นคนที่มีสมาธิสุดๆเลยนะ แล้วก็ไม่โลกค่ะไม่กรี๊ดกร๊าดอะไรอย่างนี้เลย เหมือนชีกำลังรวบรวมพลังลมปราณอยู่พอออกไปโชว์เท่านั้นแหละ องค์แม่ประทับเลยนะคะ พอลงจากเวทีอะมีตาแพทริกมายืนรอก่อนด้วยนะ คือเต้นหน้าฮ้านไปแล้วชั่วโมงนึง แล้วรีบดิ่งมาหลังเวทีอีกนะคะ โคตรจะ best friend อะแก โคตรจะ best friend ตามที่แพทริกบอกเลยนะคะว่าลิซ่าเนี่ยคือ best friend ของเขานะ แล้วทุกคลิปเบื้องหลังนะคะลิซ่าต้องมีสักกรึบหนึ่งค่ะ เพื่อให้มันชุ่มฉ่ำหัวใจเนาะจริงๆแล้วเนี่ยมันคือน้ำผึ้งมะนาวหรือเปล่าคะทุกคนรักษาเส้นเสียงอะไรอย่างนี้ และที่ผิดคาดนะตอนแรกเอาดีๆ นึกว่าจะดึงเชงเปลี่ยน mood สูตรสำเร็จเบื้องหลังเรียกแขกนะ คือความเหน็ดเหนื่อยอุปสรรคลมฟ้าฝนอากาศอะไรต่างๆ หรือว่าเป็นการวิ่งลงเปลี่ยนชุด มีการแบบ acting feel ดึงเข้าโหมดดราม่าเป็นแบบที่เบื้องหลังศิลปินระดับโลกคนอื่นๆเขาทำกันนะคะเพื่อดึงดูดความสนใจอะไรแบบนี้นะ มันขายได้นะคะ อะไรแบบเนี้ยคนมันจะแบบเรียกแขกมาดูเลยนะ แต่ลิซ่าไม่ทำค่ะ ชีบีบแล้วแน่เลยนะว่าไม่อยากเอาอะไรแบบนั้นแน่เลยค่ะ นี่แหละนี่แหละเป็นลิซ่าจริงๆค่ะทุกคน ส่วนตัวชอบนะประมาณนี้แต่ว่าอยากได้ยาวกว่านี้ก็ได้นะ หรือประมาณแค่ 4 นาทีครึ่งเนี้ยก็กำลังดีค่ะ แต่ไม่อยากให้ประมาณแบบว่า 2 นาทีหรือ 1 นาทีมันคือแบบหนูยังไม่ทันหวีดอะไรเลยค่ะพี่อะก็วันนี้นะคะมาอัปเดตช่วงสายแต่เพียงเท่านี้นะคะ กับข่าวลิซ่านะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมไป stream เพลงให้กับลิซ่าด้วยนะคะ Alter Ego อย่าลืมนะคะ แล้วก็กดติดตามช่องหนุนด้วยนะคะ จะมาอัปเดตข่าวลิซ่าไวๆเลยค่ะ ตอนนี้ไปก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ